คอลัมน์คนปลายซอย แรงจูงใจทางการเมือง ถ้าเป็นหนัง-ละครน่ะนะ ตอนนี้ไม่ต้องพากย์แล้ว เรื่องมันเดินด้วยตัวมันเอง จนคนดูเดาได้ว่าจะจบแบบไหน ก็เลยไม่อยากคุยเรื่องที่ทำกระเพาะสังคมเครียด พอดีเห็นข่าวคุณนิกรจำนง เลขาคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษาแนวทางการตราพระราชบัญญัตินิรโทษกรรม สภาผู้แทนราษฎร แถลงผลประชุม ก็จำต้องคุยจนได้ คือเมื่อวาน 6 มิถุนายน 2567 คณะกรรมาธิการศึกษาแนวทางออกพรบนิรโทษกรรม เขามีมติเห็นชอบใน 3 ประเด็น ประเด็นที่ 1 กรอบเวลานิรโทษกรรม ให้เริ่มนับตั้งแต่ 1 มกราคม 2548 จนถึงปัจจุบัน ประเด็นที่ 2 นิยามคำว่าการกระทำที่เกิดจากแรงจูงใจทางการเมือง ให้หมายถึงการกระทำที่มีพื้นฐานมาจากความคิดที่เกี่ยวเนื่องกับเหตุการณ์ความขัดแย้งทางการเมือง หรือต้องการบรรลุเป้าหมายทางการเมืองอย่างใดอย่างหนึ่ง ในช่วงเวลาที่มีความขัดแย้งหรือเหตุการณ์ความไม่สงบทางการเมือง ประเด็นที่ 3 ขอบเขตการนิรโทษกรรม สรุปได้ว่าบรรดาการกระทำใดๆ หากเป็นความผิดตามกฎหมาย ให้การกระทำนั้นไม่เป็นความผิดต่อไป และให้ผู้ที่ได้กระทำการนั้นพ้นจากการเป็นผู้กระทำความผิด และถ้าได้มีคำพิพากษาถึงที่สุดให้ลงโทษแล้ว ก็ให้ถือว่าผู้นั้นไม่ต้องคำพิพากษาว่าได้กระทำความผิดนั้น ถ้าผู้นั้นรับโทษอยู่ ก็ให้การลงโทษนั้นสิ้นสุดลง และให้ถือเสมือนว่าบุคคลนั้นไม่เคยกระทำความผิด นักข่าวถาม ท้ายที่สุดการนิรโทษกรรมจะครอบคลุมถึงคดีมาตรา 112 ด้วยไหม คุณนิกรตอบ อีกสัก 2-3 ครั้งคงจะพิจารณาได้ ผมก็อยากบอกกับกมธ.ศึกษาว่า ไม่ต้องประชุมแล้วล่ะ แค่2ประเด็น แรงจูงใจทางการเมืองกับขอบเขตการนิรโทษกรรม มันก็ชัด ครบ จบที่ทักษิณตรงตัวอยู่แล้ว ไม่ต้องเข็นเล่อ้อมโลก ประชุมกันให้เปลืองแอร์อีก ทุกคดีที่เกิดในรอบ 19 ปี ได้รับนิรโทษกรรมทั้งหมด ไม่ว่าอาญาหรือแพ่ง ภายใต้นิยามคำว่าการเมือง เพราะทุกคดีในโลกนี้ ไม่มีคดีไหนที่ไม่ได้เกิดจากแรงจูงใจทางการเมือง อยากให้แต่ละกรรมาธิการศึกษาตอบผมคำสิ คำว่าการเมืองที่พวกคุณลากไปลงรู พวกคุณไม่รู้ไม่เข้าใจความหมายตามเจตนารมณ์ของผู้บัญญัติคำนี้หรอ พวกคุณมาทำตัวเป็นศาสดาตะแบงตะแลงตลบนิยามคำทางกฎหมายแบบลากลงไปกินใต้น้ำอย่างนี้ไม่ได้นะ พวกคุณต้องตกผลึกคำว่าการเมืองให้ชัดซะก่อน ถ้ายังไม่ตกผลึก จะมาใช้ผลึกที่ยังเป็นขี้เลนละเลงคำความขัดแย้งทางการเมืองเพื่อให้สอดรับกับคำว่าการเมืองของพวกคุณเองแบบนี้ มันยิ่งออกอ่าวออกทะเลไปกันใหญ่ การก่อจราจลเผาบ้านเผาเมืองจวงจาบหยาบช้าสถาบันทำร้ายเจ้าหน้าที่ประชาชนทั้งเจ็บทั้งตาย ทำกันเป็นขบวนการ มุ่งหวังล่มชาติล้มสถาบัน นี่ใช่ไหมคดีการเมืองตามนิยามที่พวกคุณลากไป ผมว่ามันไม่ใช่นะ คำว่าการเมืองที่มาจาก political รากศัพท์จากภาษากรีก อริสโตเติลเจ้าของทฤษฎีประชาธิปไตยเป็นผู้บัญญัติขึ้นตั้งแต่ก่อนคริสตกาล ให้กรอบนิยามคำการเมืองไว้ว่า งานที่เกี่ยวกับรัฐหรือแผ่นดิน แล้วในโลกนี้มันมีอะไรบ้างที่ไม่เกี่ยวกับรัฐและแผ่นดิน ไม่มีเลย ทุกคนทุกชีวิตเมื่อรวมเป็นสังคมประเทศหนึ่งประเทศหนึ่ง ทุกการกระทำทุกการแสดงออกมันคือการเมืองทั้งสิ้น ฆ่าปล้นชิงวิ่งราวลักทรัพย์ก็การเมือง ฉุดคร่านาจารข่มขืนหลอกลวงก็การเมือง ร่ำรวยยากจนอดอยากเหลือเฟือก็การเมือง ชิงอำนาจชิงตำแหน่งแก่งแย่งก็การเมือง ติดคุกแต่ไม่ติดป่วยทิพย์อ้างว่าป่วยจริงก็การเมือง สุจริตคอร์รัปชันสัตย์ซื่อคนแค่เป็นหมาในคอกก็การเมือง เผาบ้านเผาเมืองกล่าวร้ายป้ายสีมุ่งหวังทางล้มล้างทำลายพระมหากษัตริย์ก็การเมือง สรุปไม่มีอะไรเลยที่เรียกว่าไม่ใช่การเมือง ทุกเรื่องทุกปัญหาจากทุกชีวิตในสังคมชนสังคมชาติจะเป็นคนดีไม่เป็นคนดีเป็นการเมืองทั้งสิ้น เพราะแต่ละเรื่องที่เกิดขึ้นกับแต่ละชีวิตในสังคมล้วนมีผลเกี่ยวกับรัฐหรือแผ่นดินโดยตรงทั้งนั้น เกี่ยวยังไง ก็เกี่ยวทางบริหารและปกครองนั่นไง ไม่งั้นจะอ้างประชาชนเพื่อแย่งกันเป็นรัฐบาลหรือ ถ้าบริหารดีปกครองดีจัดการจัดระเบียบสังคมดี เรื่องเลวๆที่ไม่ควรเกิดมันจะเกิดเป็นคดีความหรือ ตอนรัฐบาลประยุทธ์บริหารทำประเทศและสังคมรอด เพื่อไทยก้าวไกลก็ออกมาตะโกน9 ปีประยุทธ์ทำประเทศล้าหลังชาวบ้านจะอดตายกันหมดแล้ว ปลุกระดมแล้วขนคนมาร่วมจลาจลเมือง นี่คือการเมือง อย่างตอนนี้รัฐบาลเพื่อไทยแค่10 เดือน เศรษฐกิจพัง ของแพงทั้งแผ่นดิน ประเทศเคว้งคว้าง อาศัยใบบุญที่รัฐบาลประยุทธ์ทำไว้พยุงไปวันๆ แต่พวกที่เคยตะโกนขับไล่รัฐบาลประยุทธ์กลับเงียบฉี่ นี่ก็การเมือง เกิดการหากินทางหลอกลวงขึ้นในบ้านในเมืองมากมาย ข้าราชการโดยเฉพาะตำรวจเละเทะ เมื่อกูไม่ได้ มึงก็อย่าอยู่ สาวไส้กันวุ่นวาย ผู้บริหารทำอะไรไม่ได้ ได้แต่ตาปริบๆ นี่ก็การเมือง มีกระบวนการใช้เด็กเป็นเครื่องมือออกมาจ้วงจาบหยาบช้าสถาบัน มุ่งหวังทางกัดกร่อนบ่อนเซาะทำลาย ผสมแผนต่างชาติ สู่การล้มล้าง นี่ก็การเมือง ด้วยอะไรๆก็การเมือง ตามนิยามอริสโตเติล ผู้เป็นต้นบัญญัติศัพท์ให้กรอบคำว่า political ไว้ ฉะนั้นที่กมธ.วางกรอบคนที่จะได้รับนิรโทษกรรมไว้ว่า การกระทำที่มีพื้นฐานมาจากความคิดที่เกี่ยวเนื่องกับเหตุการณ์ความขัดแย้งทางการเมือง หรือต้องการบรรลุเป้าหมายทางการเมืองอย่างใดอย่างหนึ่ง ในช่วงเวลาที่มีความขัดแย้ง หรือเหตุการณ์ความไม่สงบทางการเมือง แบบนี้ไม่แค่คดี 112 เท่านั้น ทั้งหมดทุกคดีในทุกเรื่องก็ต้องนิรโทษกรรม ล้างคุกล้างศาล ยุติคดีที่เกิดในรอบ 19 ปีไปให้หมด รัฐบาลเพื่อไทยจะเอากันอย่างนี้แน่นะ ยิ่งลักษณ์ยังแค่ลักหลับนิรโทษกรรมเหมาเข่ง แต่เศรษฐาตามกรอบที่วางกันนี่ ไปถึงขั้นนิรโทษกรรมเหมาประเทศเลยนะเนี่ย ก็อย่างที่บอกแต่ต้นนั่นแหละครับ คือไม่ต้องพาก เรื่องมันเดินไปด้วยตัวมันเองชัดอยู่แล้ว ฉะนั้นพรุ่งนี้และวันจันทร์ ขอพักเสียง2 วันค่อยมาคุยกัน แต่เดือนนี้ผมคงพลุบพลุบโผล่โผล่หน่อย อย่าง 18-19 มิถุนายนที่ทุกท่านรอคอย ผมก็คงไม่ได้มาคุย เพราะนัดหมอจะไปนอนเล่นโรงพยาบาลสัก 2-3 วัน ก็เอินไว้ล่วงหน้า เดี๋ยวจะหาว่าพอจะเข้าได้เข้าเข็มก็ด้านเมฆหลบ ผมนะไม่หลบหรอก แต่ลี้ภัยคุก ไม่แน่ เปลวสีเงิน 7 มิถุนายน 2567